ศุภณัฎฐ์ เหมือนตากับโอกาสทองที่ได้ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้
มุมประตู
สวัสดีครับเรามุมประตูวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าแบงค์ศุภณัฎฐ์ เหมือนตากับการไปโลดแล่นในลีกยุโรปกับสโมสรดังอย่างเลสเตอร์ซิตี้นักเตะดาวรุ่งจากทัพปราสาทสายฟ้ากองหน้าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศุภณัฎฐ์ เหมือนตาเนี่ยเขาเป็นน้องชายของสุภโชคสารชาตินะครับผมได้ทำคลิปก่อนหน้าไว้ละสามารถไปเลือกรับชมได้เลยศุภณัฎฐ์ เหมือนตาได้ทำลายสถิติเป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดในการลงสนามทำประตูในรายการแข่งขันโตโยต้าไทยลีกเขาติดทีมชาติข้ามรุ่นทั้ง U19 U23 และเป็นทีมชาติชุดใหญ่รวมไปถึงการเป็นเจ้าของสถิติด้วยการเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึก AFC Champions League มันเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะครับผมที่ได้ทำลายสถิตินักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดตลอดกาลและได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่อีกด้วยทั้งนี้นะครับผมในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าแบงค์ศุภณัฎฐ์ เหมือนตานะครับผมลงสนามให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมทุกรายการทั้งหมด 33 นัดทำไป 6 ประตูและคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมศึกU23 ชิงแชมป์เอเชียที่ 3 ประตูอีกด้วยนะครับสำหรับศุภณัฎฐ์ เหมือนตาได้เดินทางมายังประเทศอังกฤษตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผมร่วมกับรัตนากรใหม่คามิและสุภชัยใจเด็ดนะครับผมเก็บตัวฝึกซ้อมกับทางเลสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา 1 เดือนและเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมแบงค์ศุภณัฎฐ์ เหมือนตาศูนย์หน้าวัย 19 ดีกรีทีมชาติไทยเนี่ยของทางสโมสรบุรีรัมย์ได้รับโอกาสในการเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมเลสเตอร์ซิตี้รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีพบกับทีมบาเรล FC นะครับผมทีมในลีกภูมิภาคของประเทศอังกฤษโดยมีผลสกอร์จบที่เสมอกัน1-1 นะครับผมเอาละครับการได้มีโอกาสในการลงเล่นแบบนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับผมทุกคนว่าไหมล่ะครับศุภณัฏฐ์เนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากมีความทุ่มเทมีความมุ่งมั่นตั้งใจความทะเยอทะยานเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยและเรื่องนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นความหวังใหม่ในวงการฟุตบอลไทยเลยก็ว่าได้อาจจะเป็นการพัฒนานักเตะตั้งแต่เยาวชนเป็นหลักซึ่งเป็นแนวทางของทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับผมเรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีบทสัมภาษณ์ของคุณเนวินชิดชอบนะครับผมได้แจ้งรายละเอียดไว้ว่าการไปของ3นักเตะในครั้งนี้ไม่เป็นเพียงการฝึกซ้อมหรือเก็บตัวแต่มันจะเป็นการไปทดสอบฝีเท้าแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะและทางสโมสรว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีหรือไม่หากทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับทางสโมสรกันยาวๆหรือแม้แต่มีโอกาสได้ร่วมเล่นกับทางสโมสรซึ่งทางนี้จะขึ้นอยู่กับทางสโมสรคุณเนวินได้กล่าวไว้และผมมองว่าการที่ศุภณัฎฐ์ เหมือนตานะครับผมได้ลงเล่นในการแข่งขันในครั้งนี้ได้เป็นรายชื่อตัวจริงเขาอาจจะถูกหมายตาจากผู้ดูแลสโมสรก็ได้นะครับผมจากโค้ชเองหรือ ทีมงานของทางสโมสรเองเนี่ยอาจจะมีการให้เซ็นสัญญาหรือร่วมเล่นกับทางสโมสรก็เป็นไปได้นะครับผมมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าทางเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้ดีอยู่แล้วยังไงเนี่ยทางนี้ทีมงานมุมตูและแฟนบอลชาวไทยคงมีโอกาสได้เห็นนักเตะได้โลดแล่นกับลีกยุโรปกันยาวๆนะครับและหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ